สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมารดน้ำให้กับบอนสีที่อยู่บนดาดฟ้านะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมีตัวช่วยครับ คือนี่เลยครับนี่ครับ อันนี้ มีชื่อเรียกว่าแอร์แวร์นะครับ เป็นเครื่องช่วยเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ สำหรับการรดน้ำต้นไม้ของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ซึ่งพ่อพงษ์ก็ได้ทำเองนะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็ วิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับนี่ครับเห็นไหม อันนี้ก็คือฝักบัวนะครับ เราทำจากขวดน้ำอัดลมนะครับ เราก็จะทำการต่อก่อนต่อเข้ากับสายยางนะครับ นี่ครับ เราก็ต่อสายยางเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปให้แน่นกันหลุดนะครับ อันนี้เราก็จะไปเปิดน้ำนะครับ ท่านผู้ชม เราก็จะไปเปิดน้ำเข้าแอร์แวร์นะครับแอร์แวร์นี้นะครับมีทั้งหมดก็4ขวดนะครับเป็นตัวช่วยเพิ่มแรงดันนะครับ เราจะใช้น้ำอัดลมนะครับ ขวด 1.5 ลิตร 4 ขวดนะครับ ใช้นะครับ นี่เราก็เปิดน้ำใส่เลยครับ นี่ เราก็เปิดน้ำนะครับนี่เห็นไหมครับน้ำครับ น้ำเริ่มเข้ามาในขวดนะครับ แล้วก็จะดันอากาศเข้านะครับ ทั้ง4ขวดเลยนะครับ โดยที่เราปิดวาล์วตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนี่ ถ้าเกิดเราไม่ปิดวาล์วนะครับ ไม่ปิดวาล์วตัวนี้แรงดันตัวนี้ก็จะไม่ดันขึ้นนะครับ เราต้องปิดวาล์วตัวนี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยน้ำนะครับ นี่ครับ คราวนี้น้ำนะครับ น้ำนี้เราใช้น้ำประปานะครับ ก็ขึ้นมาชั้นบนมันอาจจะแรงไม่พอนะครับ แรงน้อยนะครับ เราก็มาช่วยเพิ่มแรงดันเห็นไหมครับ น้ำเริ่มดันขึ้นมาเนี่ยครับขวดจะ บีบแน่นแล้วครับนี่ เริ่มนิ่งแล้วคราวนี้เราก็จะทำการรดน้ำนะครับ นี่ ทำการรดน้ำเราก็จะเปิดนี่ครับ เปิดวาล์วตัวนี้นะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ครับ น้ำที่ออกทางฝักบัวเห็นไหมครับนี่ เราไม่ต้องใช้มือมาบีบกดนะครับ ปลายสายยางนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้สายยางปกติไม่ใช้แอร์แวร์นะครับ เราก็จะบีบปลายสายยางไว้นะครับ นี่ เราก็จะลดน้ำนะครับ อันนี้คือตัวช่วยเพิ่มแรงดันในการรดน้ำนะครับ นี่ เราไม่ต้องใช้บีบ เราไม่ต้องบีบปลายสายยางนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราใช้สายยางในการรดน้ำทุกคนจะบีบใช่ไหมครับ จะบีบปลายสายยางอันนี้เราไม่ต้องบีบนะครับ นี่ เราจะรดน้ำไปนะครับ ถ้ารดน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับ รดน้ำไปแล้วไอ้ที่เราฆ่าเพลี้ยไว้เมื่อวานนี้ก็อาจจะหลุดไปได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับคือตัวช่วย ในการลดน้ำของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เครื่องช่วยเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ อันนี้เราอยู่บนดาดฟ้าก็เหมือนอยู่ชั้น2นะครับน้ำประปาที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยอาจจะค่อยหน่อยนะครับ อาจจะไหลค่อยนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้เป็นตัวช่วยนะครับท่านผู้ชม ครับ ตัวช่วยลดน้ำนะครับ แอร์แวร์นะครับอันนี้ทำเองเลยนะครับใครก็สามารถทำได้นะครับทำได้ไม่ยากนะครับพ่อพงก็เคยทำคลิป นะครับทำคลิป การทำแอร์แวร์นี้ ให้กับ FC ได้ชมกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สายยาง ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพราะช่วงนี้เราต้องรดน้ำนะครับ ฤดูหนาวเนี่ยเราต้องรดน้ำบ่อยๆด้วยนะครับ ถ้าฤดูฝนนี่เราก็ ไม่ต้องรดก็ได้นะครับ สำหรับ บอนสีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวช่วยรดน้ำ ของพ่อพงษ์นะครับ เป็นไงบ้างครับใช้ดีไหม ครับ แอร์แวร์ เป็นเครื่องตัวช่วยเพิ่มแรงดัน สำหรับการรดน้ำนะครับ เวลาเรารดน้ำนี่ก็ เบาแรงเราลงไปได้เหมือนกันนะครับเราจะไม่เมื่อยมือนะครับปกติก็ ถ้าเกิดเราไม่มีฝักบัวแบบนี้นะครับเราก็จะกดสายยางนะครับ กดสายยางให้มันเป็นฝอย นะครับ กดสายยางให้เพื่อว่าจะให้มันเป็นฝอย มันจะได้ทั่วถึงนะครับแต่ อันนี้นะครับ เราใช้แอร์แวร์เนี่ย เราก็ไม่ต้องมากดสายยางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นตัวช่วยลดน้ำ นี่ครับ คราวนี้หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับแอร์แวร์ตัวนี้เราก็สามารถเก็บได้นะครับ เก็บได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วิธีเก็บแอร์แวร์นะครับ หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรารดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการปิดนี้ก่อนนะครับ ปิดวาล์วน้ำเข้าจากนะครับ คราวนี้ เราปิดวาล์วแล้วเราต้องมาปล่อยน้ำทิ้งนะครับนี่ ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำตัวนี้ทิ้ง ตัวนี้มันจะบีบตัวนะครับ ขวดน้ำเนี่ยนะครับ ลมมันจะบีบเข้าไปมันจะยุบตัวเงี้ย ขวดเนี้ยอาจจะแตกได้ เราต้องปล่อยน้ำทิ้งครับนี่ ระบายน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับ พอระบายน้ำทิ้งแล้วนะครับ เราก็ทำการเก็บนะครับ เก็บเนี่ยสายยางนะครับ โดยการม้วนแบบนี้นะครับ ม้วนสายยางนะครับ นี่ครับ ม้วนให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ม้วนสายยางเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ถอดออกได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็ถอดออก เวลาเราใช้งานอย่างอื่นเราก็ถ้าไม่ใช้ฝักบัวเนี่ย เราก็เอาตัวนี้ไปใช้เลย แล้วเราก็จะเก็บ ไว้นะครับ แบบนี้ นี่แหละครับก็คือ แอร์แวร์นะครับ อุปกรณ์ช่วยในการรดน้ำของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ซึ่งเราทำจากขวดพลาสติกนะครับ เป็นน้ำอัดลม 4 ขวดนะครับ ขวดละ 1.5 ลิตรนะครับ นี่ครับเราก็ทำการรดน้ำนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับบอนสีเราฮกหลงเราก็ มีความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครอยากจะ ทำก็ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตตาม YouTube ได้นะครับว่า แอร์แวร์ เครื่องเพิ่มแรงดันน้ำพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เคยทำคลิปไว้แล้ว ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ